ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตรบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหา10หาง แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกเพียบ เช่นรับฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มสัตว์หาง ฟาร์มเนตร และก็ rank แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการในเพจอีก ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
もう行かねえんだよ。死ねえ。てめえ、気持ちいい。邪神様に栄光。てめえよくもや。
เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนหาวันนี้นะครับ ก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าพันธมิตรนินจาทุกคนกันด้วยนะครับ คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมก็จะมา PVP กันตามในอนิเมะอีกแล้วนะฮะทุกคนครับอีกแล้ว <laughs> ก็ไม่ต้องเดาอะไรเยอะแยะนะครับ ทุกคนว่าคู่วันนี้เนี่ยจะเป็นอะไรกับอะไรนะฮะ ก็ตามนี้เลยนะทุกคน ก็คือว่าผมเนี่ยเจ้าฮิดันนะครับมา VS กับคาคุสึเนาะทุกคนครับ นี่ครับทุกคนผมได้แต่งตัวมานะ นี่ก็ลองให้คะแนนกันดูหน่อยนะครับว่าให้คะแนนฮิดันเท่าไหร่ให้คะแนนคาคุสึเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นฮิดันนะครับก่อนที่จะเข้าแสงอุษานะทุกคน แล้วก็เป็นคาคุสึนะครับคาคุสึเวอร์ชันถอดเสื้อครับ นี่เวอร์ชันระเบิดพลังนะครับเป็นยังไง ผมคิดว่ามันเท่มากเลยนะ เท่ทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนตัวนะทุกคนก่อนที่ผมจะได้มาทำคลิปวิดีโอนี้นะ ผมก็ได้ลง spoil ไปนะครับ ก็มีน้องๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กัน บางคนบอกว่าคาคุสึจะไม่เละเป็นขี้เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ที่โดนนารุโตะกับคาคาชิเนี่ยลุมตบไปนะฮะทุกคน แล้วนี่นะครับก็คือคอมเมนต์ทั้งหมดนะครับที่น้องๆเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามา ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยมาฮะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะเล่า story คร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็คือว่า แสงอุษาเนี่ยเขาได้ทำการไปชวนฮิดันนะทุกคนไปชวนฮิดันเนี่ยเข้ากลุ่มแสงอุษา เพราะว่าฮิดันเนี่ยมีความน่าสนใจมากนะครับสำหรับกลุ่มแสงอุษาตอนนั้น ก็คือ ไม่พูดอะไรเยอะนะทุกคนพอคาคุซึกับฮิดันเขามาเจอกันเนี่ยคาคุซึก็ได้กระซวกอกฮิดันไปทีนึงนะฮะแต่ว่าฮิดันเป็นอมตะไงแบบฮิดันเนี่ยก็ทำการเคาน์เตอร์นะทุกคนเคาน์เตอร์คาคุซึก็เสียไปอีกหนึ่งชีวิตเลยนะ คือแบบว่า2ตัวนี้นี่เป็นตัวละครที่แบบอยากจะฆ่ากันมากๆนะครับแต่ฆ่ากันไม่ตายนะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมันเป็นอมตะไงทุกคน มันก็เลยแบบเลิกฆ่ากันนะฮะแล้วก็ฮิดันเนี่ยเห็นว่าแสงอุษาน่าสนใจดีก็เลยยอมเข้ากลุ่มแสงอุษาไปนะฮะแล้วก็ได้จับคู่กับคาคุซึเพราะว่ามันฆ่ากันไม่ตายถ้าไปอยู่กับคนอื่นเนี่ยมันคงฆ่าคนอื่นเละแน่ๆ <laughs> ก็เลยจับมันมาอยู่ด้วยกันนะครับจะได้ไม่ฆ่ากันเนาะเพราะฆ่ากันไปเนี่ยมันก็ไม่ตายกันอยู่แล้วไงทุกคนแสงอุษาคู่นี้เนี่ยนะครับทำภารกิจร่วมกันก็ได้ฉายาแบบคู่หูอมตะนะทุกคนครับอันนี้ผมเรียกส่วนตัวนะ <laughs> คู่หูอมตะนะครับต่างคนก็ต่างฆ่าไม่ตายแล้วโคตรโหดเลยนะไอ้2ตัวนี้เนี่ยโอเคครับทุกคนครับมาครับเรามาดูของที่เราจะใช้ในการ PVP กันบ้างดีกว่านะฮะก็คือว่าของที่ใช้ในการ PVP เนี่ยจะอิงตามในอนิเมะเหมือนกันนะทุกคนครับก็คาคุซึกับฮิดันเนี่ยจะเป็นการโจมตีที่แบบว่าสายการต่อสู้คล้ายๆกันนะครับจะเป็นสายการต่อสู้ระยะประชิดเนาะทุกคนคาคุซึเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าใช้พลังของหน้ากากนะครับแล้วก็จะมีทักษะการต่อสู้ด้วยแล้วก็ฮิดันเนี่ยจะมีทักษะในการต่อสู้ระยะประชิดอยู่แล้วนะฮะแล้วก็จะมี Bloodline ของที่ผมจะใช้เนี่ยที่เล่นเป็นฮิดันนะครับจะใช้ Bloodline ของฮิดันนะก็คือ Bloodline Eternal ครับทุกคนจะใส่โหมดเข้าไปด้วยแล้วก็ใส่ skill จนครบเลยแล้วก็จะยัดเป็นกระบวนท่าไว้หมดเลยนะฮะแล้วก็จะใส่เป็นอาวุธเคียวของฮิดันครับทุกคน ประมาณนี้นะครับนี่เคียวอันนี้เลยแล้วก็คาคุซึเนี่ยคาคุซึก็ไม่มีอะไรเยอะเหมือนกันครับคาคุซึจะใช้เป็นโหมดของคาคุซึแล้วก็ skill VPN ของคาคุซึนะฮะแล้วก็จะยัดเป็นกระบวนท่ามาเหมือนกันเลยครับทุกคนเหมือนกันเดะเลยแต่อยู่ที่ว่าน้องเขาเนี่ยจะใช้เป็นกระบวนท่าเซตแบบไหนนะฮะแล้วแต่น้องเขาเลยก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับของที่เราใช้ในการ PVP กันนะฮะทุกคนครับโอเคมาทุกคนเราไปดูการ PVP กันเลยดีกว่านะครับ3 2 1ไป มาฮะทุกคนครับ คู่หูอมตะนะครับรอบนี้เนี่ยจะมาเจอกันนะ <laughs> ก็เป็นเหตุการณ์ที่ชวนเข้ากลุ่มแสงอุษานะครับต่างคนก็ต่างเป็นอมตะฆ่ากันไม่ตายอยู่แล้วเนาะ <laughs> มาดูกันนะครับว่า นอกจากในเมะเนี่ยพอมาอยู่ในเกมใครจะชนะนะฮะอันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแล้วแต่จังหวะคนจริงๆครับจริงๆเลยใครพลาดคนนั้นก็ตายครับทุกคน ใครพลาดก่อนก็ตาย
ตายแล้ว
นี่ไงใครพลาดก่อนก็ตายครับคู่หูอมตะครับคู่หูอมตะ <laughs> เห็นเลย อย่านะ ไม่อยู่ไม่อยู่
<laughs>
เฮ้ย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 
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนได้ไงนี่
โดน
<laughs> คู่หูอมตะนะทุกคนสองคนนี้เนี่ยเขาก็สู้กันแบบว่าประมาณแบบ เป็นแบบ สายการโจมตีระยะใกล้นะฮะแต่คาคุสึเนี่ยจะได้เปรียบตรงที่เขาเป็นโจมตีระยะทั้งใกล้ทั้งไกลได้นะครับ แต่ฮิดันเนี่ยต้องเข้าไปใกล้อย่างเดียวนะอี นี่เฮ้ยแต่ M1 อย่างแรงอะ
บาดบาด
คาคุซึ M1 อย่างแรงอะ <laughs> คาคุซึ M1 แรงมาก คาคุซึเหรอ คู่หูอมตะอ๋อ ฆ่ากันไม่ตายใช่ไหม <laughs> เฮ้ยเอาแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยดิพี่เรียบร้อยดิพี่
สวยสวยดิ สวยดิ
เรียบร้อยดิพี่เรียบร้อยดิพี่
สวยดิ เฮ้ยเฮ้ยเคียวจะไม่ช่วยอะไรเลยเหรอเคียว
เรียบร้อยดิพี่
เคียว
อุ้ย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 เอาไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้แอมไม่ได้แอม
เคียว เคียวเคียวจ๋าอ๋อ
ไม่เอาตรงนั้นนะพี่ตรงนั้นนะพี่
อ๋อ เฮ้ย เอ้ยไอ้คาคุซึไอ้คาคุซึ เออขอหน่อย
อุ้ยทำเลยทำเลยทำเลย
ไอ้คาคุซึเกือบตาย เล่นเองเล่นค่าเกือบตายเลยนะไอ้คาคุซึ
พี่ไม่ตายแล้วพี่
เดี๋ยว ตานี้ผมพลาดบ่อยมากครับทุกคนใครพลาดคนนั้นก็ตายอ่ะเอาจริงๆพลาดบ่อยตานี้พลาดบ่อยมาก แล้วเสียเปรียบตรงที่คาคุซึเขาเป็นสายระยะไกลนะทุกคนเฮ้ยตายดิตายดิโอ้โห ตายอย่างไวนะครับ ผมไม่ยอมหรอกทุกคนผมต้องมีแก้มือนะฮะต้องมีแก้มือ เอาอีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งทุกคน <laughs> เมื่อกี้พลาดบ่อยมากครับเฮ้ยแล้วนกมาร้องอะไรวะโอเคทุกคนถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> โอเคเอาอีกรอบหนึ่งนะไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ยอม โอเคครับทุกคนครับมารอบที่2นะครับไม่ยอมครับบอกตรงว่าไม่ยอม <laughs> มาเปิดโหมดเลยครับ ไม่มาละรอบนี้เนี่ยต้องแบบว่าเล่นดีๆหน่อยนะเขาเป็นสายระยะไกลนะครับทุกคนครับเราต้องจับจังหวะดีๆนะฮะจับจังหวะพลาดนี่ด้องนะเดสมอลเล่นี่ไงล่ะต้องจับจังหวะครับ มานี่ มานี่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 เฮ้ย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 ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลย <laughs> ทำไมไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยอ่ะ
พี่
<laughs> เฮ้ยโดนแล้ว ไอ้ skill นี้อีกแล้วโอ้โหโอ้โห
อุ้ยโดนกดโดนกด
โอ้โห
โดนกด
ไอเคียวก็ไม่ช่วยอะไรเลยไอเคียว <laughs> เฮ้ยต้องจับจังหวะดีๆป่ะ ไม่ได้หรอกตายนะจับจังหวะพลาดคือตายนี่ไงโอ้โห โอ้โห มาปุ๊บ โดนปั๊บนี่ไม่ยอมเว้ยไม่ยอม
ไม่เป็นไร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 
ไม่ยอม ไอ้เคาน์เตอร์ก็ cooldown นานนาน นานมากเคาน์เตอร์ cooldown โคตรนานเลย อือหือ อือหืออุ้ยมาแล้ว
อุ้ย ไปพี่ไปต่อเลยพี่อุ้ยไม่อุ้ยไม่ติดว่ะไม่ติดน้ำ
มาแล้วอือหืออือหืออือหือ โอ้โห อย่างเร็วเลยนี้ เฮ้ยไม่โดนด้วยอะไรอ่ะเฮ้ย
ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ย M1 อย่างแรงดูดิ เฮ้ย เฮ้ย
หนึ่งวัน
อือ
หนึ่งวัน
คาคุสึเหรอคาคุสึเหรอ ขอเคาน์เตอร์นิดนึงเหอะ นี่ขึ้นไป เฮ้ยจะเฮ้ย
อยู่กับชีแดนเฉยเลย
คาคุสึเหรอคาคุสึ จะแพ้ซ้ำสองไม่ได้นะเว้ย จริง
อุ้ย
ไอ้คาคุสึ
มารักใครรักใคร
อันเนี้ย
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยเผลอชิแดดไม่เป็นไร
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
อะไร ผมก็เผลอเหมือนกันนะ
นี่
ถอยถอย
มาดิอันแน่อันแน่
ไม่โดนเลยอ่ะ
มานี่ เออ มันต้องอย่างนี้
โอ้
มันต้องอย่างนี้ โดนซะบ้างคาคุสึ
โห
เองจะเป็นอมตะคนเดียวไม่ได้นะเว้ย นี่มันมีฮิดันอยู่ใจเย็นๆนะ เฮ้ยว้าดึงไม่โดนเดี๋ยวมันมามันมาแล้วมันมาแล้ว
อืมปีน โอ้ย
เดี๋ยวอยู่ไหนวะ
เป็น
อันแน่
ปลา
โหแบบ เข้าต้องเข้าใกล้ๆอ่ะทุกคนเออถ้าเข้าไม่ใกล้เราก็โดนคนเดียวอ่ะโดนคนเดียวเฮ้ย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 ไม่ใช่อย่างนี้ดิ เฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ยใจเย็นๆก่อนค่อยๆคุยค่อยๆพูดค่อยๆจา
ไม่เจก็โดนนี้อ่ะ
ค่อยๆพูดค่อยๆจาอันนะมาอีกแล้ว เฮ้ยมันเอาอีกแล้วเหรอต้องจับจังหวะเฮ้ยนี่
อะไรไม่อะไรเลือดเสียช่างมันไป
เฮ้ย ทุกคนดูดิ ดูคาคุสึมันทำดิเนี่ยดูคาคุสึมันทำดิ
อะไรเลือดเสียช่างมันไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นะเฮ้ย อันแน
ไม่โดน่อุ้ย
อาจจะเอ๋ อาจจะเอ๋ นี่อาจจะเอ๋อาจจะเอ๋โอ้ยเรียบร้อยโอ้โห
เรียบร้อย
ชนะว่ะ ไม่คิดว่าจะชนะเนี่ยเอาจริง
ไม่ได้อยู่เลยพี่
ๆคิดว่าจะแพ้คิดว่าจะแพ้
บุกเดียวเลยเมื่อกี้
โอ้โหรอบนี้ของจริงครับทุกคนใครพลาดคนนั้นตายบอกแล้วใครพลาดคนนั้นตายนะครับ สูสีครับสูสีทุกคนสูสีคู่นี้คู่หูอมตะแห่งแสงอุษานะครับผม โอเคครับทุกคนฮะมาอันนี้คือรอบที่3แล้วนะครับ ผมเนี่ยชนะไปแล้วเนาะน้องเขาก็ชนะไปแล้วถ้าไม่มีศึกตัดสินเนี่ยโอ้โหฮิดันกับคาคุสึก็น่าจะตายตามไม่หลับนะครับ <laughs> ต้องมีศึกตัดสินนะฮะมารอบนี้แหละทุกคนศึกตัดสินของแท้แต่ก็แล้วแต่
นั่นแหละ
step ครับใครพลาดคนนั้นก็ตายแหละเออมันแล้วแต่ step อ่ะ <laughs> มันไม่เชิงว่าอันนี้โหดกว่าอะไรอย่างนี้นะมันแล้วแต่ step ครับทุกคน เนี่ยเห็นไหม
ไม่โดน
เนี่ยถ้าพลาดอ่ะถ้าพลาดมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ้า
อุ้ยดาวคานอุ้ยดาวคาน
เฮ้ยเกือบเกือบ อันแน่ เฮ้ยเฮ้ย ขอเคี้ยวหน่อยดิ
กับพี่เชียร์พี่อะ
มาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ย คนนั้นคนไหนพลาดคนนั้นตายคนไหนพลาดคนนั้นตายใจเย็นครับคาคุสึ
ผีอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วสวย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 โคตรสวยอันเนี้ย <laughs> โด
อุ้ย
น cancel counter โหโดน cancel อะไรไม่โดนโดน cancel counter บ้าเปล่า
กากา
โดนไหมโดนด้วย เฮ้ยเอาอีกแล้ว เคียวอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแน่ตายแน่ตายแน่แน่ตาเนี้ย ไม่รอด ไม่รอดแน่แน่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าใกล้เกิน
ไม่รอดแน่เลยโอ้โห โดนดีดโดนดีดอันนั้นแน่แน่อันนั้นแน่แน่ หลบ หลบ
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยเจ็บนะคาคุสึเจ็บนะ
จับไม่ทัน
ใจเย็นๆครับคาคุซึ คาคุซึใจเย็นๆนะคาคุซึ
ปลาไก่แล้ว
คาคุซึ คาคุซึใจเย็นๆ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดเร็วไปกดเร็วไป
เง่
อันนั้นแน่แน่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยดูดิเฮ้ยมาเป็นชุดเลยอ่ะดูดิ
เยอะดิ
ไปแล้ว นี่
ไปไหนพี่ไปไหนพี่
เฮ้ย อ้ออ้ออ้อ นี
อุ้ย่อุ้ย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 โดนโดนกดช้าเกิน
โดนจับ เรียบร้อย จับแล้วก็นี่ดึงดึงปั๊บปั๊บแล้วก็เอาเคียวดึงมาเฮ้ยเฮ้ยเคียวไปไหนอะเฮ้ย
ดึงไม่ได้กดสู้ไม่ได้
เคียวมันขึ้นฟ้า เคียวมันขึ้นฟ้าได้ไงอะ จ่าเอ๋คาคุสึ
โอ้ย
จ่าเอ๋
อีก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โยกโยก
อาจารย์เอ๋ เฮ้ยเฮ้ยกด skill พลาด กด skill พลาด ตายแล้วตายแน่ๆเฮ้ยขอโทษคาคุสึผมขอโทษครับเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับทุกคนครับก็ ผลแพ้ชนะก็ตามนั้นนะครับ ถ้ามีเรื่อยๆเนี่ยมันก็ต้องมีแบบฮิดันชนะคาคุสึชนะมันแล้วแต่จังหวะแต่ละคนนะครับทุกคนครับมันก็ดูผลแพ้ชนะไม่ได้หรอกมันอยู่ที่ step นะครับคู่นี้มันสูสีกันมากๆเลยนะทุกคนอีกตัวหนึ่งยิงมาเราเคาน์เตอร์แต่ถ้าเราโดน cancel counter อีกตัวมันก็ยิงเราโดนนะทุกคน <laughs> ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคู่หูอมตะสำหรับกลุ่มแสงอุษานะทุกคนประมาณนี้เลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับถ้าใครอยากได้คู่ไหนอีกเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะฮะเดี๋ยวจะทยอยทำให้ทีละคู่กันแล้วกันนะครับทุกคนครับโอเควันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ มาดินอนเหรอ คาคุสึเหรอนี่เป็นไงเป็นไงโอ้โห นี่โดนจับดีอันนี้ มานี่จะเอ๋คาคุเฮ้ย โคตรเกลียดเลยไอ้ skill เนี้ย ไอ้ skill เนี้ยโดนตลอด มานี่ นี่มานี่